จากนั้นเนี่ยพวกวูฟก็เดินถือธงสงบศึกมาไหนว่าธง ยิงได้ เอากูโดนอีกแล้ว
โหยหาความรักความเมตตา
ไม่เกินไปหน่อยเหรอวะพี่ ไม่หรอก มันร่วมมือกับไอ้นินจาบ้าที่ฆ่าพ่อข้า ข้าไม่ปราณีให้ใครทั้งนั้น พวกมันต้องตายให้หมด หลังจากที่พวกวูฟเจรจาไม่สำเร็จเนี่ย พวกเขาก็เริ่มใช้พลังของลูกแก้วเพื่อกลับบ้าน ไอ้พวกโง่ คืนนี้มีมื้อใหญ่ให้ท่านแน่ท่านพ่อหมอ น่ายินดี ก่อนที่เคนจิเนี่ยจะส่งกองกำลังทหารเพื่อไปกำจัดแม่ทัพในทีเดียว
We're going home. The wolf will never bow to the serpent.
In a flash. Try me, bitch.
และแล้วในที่สุดก็มาถึงบทสรุป ชายปริศนาผู้สังหารพ่อของเขาจริงๆแล้วเขาก็คือ
Say the line.
Nightfall. I am the dark.
และแล้วการต่อสู้ครั้งสุดท้ายก็เริ่มต้นขึ้น
Fight back, nigga! Fight back, nigga! Fight back! Fight back!
เจ้าโง่แกฆ่าข้าไม่ได้หรอก
ข้ารู้ แต่เขาทำได้
ไม่ข้าไม่มีวันตาย
และแล้วอสุรกายแห่งความมืดก็ถูกกำจัดลง อย่างน้อยก็ในตอนนี้ เป็นเวลากว่าหลายร้อยปีที่ผู้คนต่างเฝ้ารอและภาวนาต่อมังกร สุดท้ายมันก็เป็นได้แค่ตำนานแล้วนะ และแล้วการต่อสู้ของพวกเขากับกองทัพปีศาจแห่งความมืดที่เหมือนจะไร้สิ้นสุด ก็ยังคงดำเนินต่อไป และนี่ก็คือบทสรุปของชายผู้ปกครองด้วยอำนาจและความโหดเหี้ยม เคนจิแห่งเผ่าอสรพิษ